เจ๋งแค่ไหน
นี่เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะถ่ายรูปแล้วสามารถถ่ายรูปกับ AF ก็ได้แล้วก็แฮชแท็กไปที่ดินดีน้ำใสด้วย
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยสำหรับ FC คนไหนเนี่ยที่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว รอเลยมาจับจองหน้าเวทีรอตอนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวได้พบกับสาวศิลปินแน่นอน นี่แบบว่ามีแล้วนะ เริ่มมาเป็นกลุ่มๆแล้วนะฉันจองหน้าเวทีใช่ไหม
สัมภาษณ์นึกว่าเขาจะมาดูเราสิเขามาจองหน้าเวที
เขามาจองหน้าเวทีรอ AF ค่ะน้องเสียง
วันนี้มาดูใครครับ มาหาเพื่อนนะครับอ๋ออะไรนะ
มาหาถังเบียร์ค่ะ
เบียร์มาหาถังเบียร์
มารอถังเบียร์ค่ะฉันนะคะ
เฮ้ยใครแฟนคลับถังเบียร์ขอเสียงกรี๊ดหน่อย มีใครหาเหินฟ้าไหมขอเสียงหน่อย แล้วแนนล่ะแล้วแนนล่ะ
ไอ้ เด่น เดี๋ยวขอเช็คเรตติ้งอีกรอบ ถ้าอยากให้เขาขึ้นมาไวๆ ขอทั้งเสียงกี่เดียวจ้าใจเย็น
ขอเสียงแฟนคลับ AF10 หน่อย โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
มาแล้วอ่ะแบบเต็มที่อ่ะ แต่ว่าต้องแบบว่ารออีกสักครู่เดียวเนาะของดีต้องรอกันนิดนึง
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาแสดงแน่นอนเนาะ
พู ดคุยกันนิดนึงดีกว่าใครในนี้ดู AF10 ตั้งแต่วีคแรกยกมือหน่อย
นี่ให้ศิลปินนี่ด้านในศิลปินของเราเนี่ยยกกันเองด้วย
มีฝรั่ง
ดูค่ะ
ครับผม
ดูตัวเองอยู่ค่ะ
แล้วในใครในนี้เสียเงินโหวตบ้าง
นี่
โอ้ย
โอ้ เอาให้ชื่นใจ
เป็นแฟนคลับที่ดีจังเลย
เป็นอะไรที่ชื่นใจมาก เพราะฉะนั้นใครที่มาแล้วตอนนี้เดินด่วนมาจับจองพื้นที่หน้าเวทีตอนนี้ได้เลย เดี๋ยวให้เวลาอีกนิดนึงเนี่ยตอนนี้ก็ยังช่วยขายเสื้ออยู่
ใช่ครับถ้าเกิดว่าแฟนคลับ AF10 คนไหนเนี่ยยังไม่ได้จับจองเสื้อมูลนิธิดีๆน้ำใสนะครับสามารถไปซื้อที่ด้านหน้าของเราได้เลยซึ่งราคาเพียง200 บาทเท่านั้น
จ้า
ถือว่าทำบุญนะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนเข้ามูลนิธิดีๆน้ำใสทั้งหมดเลย
ให้ถ่ายใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังมีเวลาเนี่ยไปซื้อเสื้อกันได้เลย เพียงแค่200 บาทเนี่ยได้ทั้งเสื้อแล้วก็ถือเป็นการทำบุญไปด้วย อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญที่ไหนๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีแล้วใกล้ๆตัวคุณเลย
ใช่ ใช่ครับ
และที่สำคัญได้รับเสื้อเนี่ยจากศิลปินเมื่อสักครู่นี้ไปยืนอ่ะ มีการแบบว่าซื้อกระถางเบียร์
โอ้ย
ซื้อกับเหินฟ้าซื้อกับแนนด้วยนี่เจ๋งอ่ะ
มีกลิ่ นจากมือมีกลิ่นหอมๆจากมือติดเสื้อมาแต่มีสายตาหวานๆส่งให้แบบขอบคุณครับ
ติดเสื้อด้วย ใช่แล้ว และที่สำคัญเดี๋ยวหลังจากจบ